สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปู่คำย่าทรัพย์ครับ หลังจากมาจากลานโพธิ์แล้วก็มาที่ต้นโพธิ์ทองแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ที่ปู่คำย่าทรัพย์ครับที่ นี่ครับผมนี่ มากับเจแดงเดือนสกาวมาครับ มาขอโชคขอลาภเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ครับผม ปู่คำย่าทรัพย์เงียบแห้งครับผมนี่ แทบไม่มีใครมานะครับ นี่ครับผม ไม่มีใครมานะครับผม เงียบแห้งครับ พอเลขบ่ถูกครับผมเลยเงียบครับ เจ๊แดงก็จะมาขอครับผมจุดธูปขอขอนะครับเนาะ จุดธูปขอโชคขอลาภครับ
ทำยาก
เอ้านี่ครับผมนี่
เงียบค่ะท่านผู้ชม หน้าฝน
มีคนมาจุดธูปไว้ครับนี่ครับผม นี่ครับผมเห็นบ่ บังเอิญมากครับผมนี่นี่ครับผม เจ๊แดงจุดธูปไว้แล้วครับ บังเอิญมากครับผมนี่มีคนมาจุดธูปไว้ก่อนเลยครับนี่ สามเก้าสี่ครับผมนี่ครับ ไม่ต้องขออะไรมากมายครับตอนนี้ครับผมนี่ ไม่ต้องทำทำไม่ต้องทำพิธีขอนะครับเนาะ มากเห็นแล้วครับนี่ มาก็เห็นแล้วเนาะนี่เนาะเห็นบ่ สามเก้าสี่ครับผมนี่เห็นบ่นี่
มันมาจาก
จักแล้วบ่จักกันมากเห็นแล้วนี่สามเก้าสี่
อืม
นี่ครับ
จุดธูปเสี่ยงทายเนาะ
นี่ครับผม มากับพอแล้วครับผมเนี่ยว่าจะมาจุดธูปบูชาเพิ่นเนาะ เข้ามาเห็นก็เห็นแล้วสงสัยเขาจะมาเอาแล้วครับผมนี่
ตั้งตั้ง
สงสัยเขาจะมาเอาแล้วก่อนเฮาแล้วนี่
มันพหัสเนาะ
นี่ครับ อย่าลืมเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับ สามโตครับ สามเก้าสี่ครับผมนี่ เนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะ ครับ ครับ สามเก้าสี่ครับผมเห็นแล้วครับผมนี่
ยังค่ะเป็นมาชัดๆ
หลังจากเจ้าเห็นแล้วนะครับเนาะที่ว่าเห็น เห็นที่ว่ามีคนมาครับจุดธูป เสี่ยงทายแหละครับที่ปู่คำย่าทรัพย์ นี่ครับ เดือนสกาวก็กำลังจุดธูปครับผมขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ จุดธูปขอโชคขอลาภที่ปู่คำย่าทรัพย์ครับ
ไปที่ย่า ย่า
ก็มาส่องเบิ่งครับผม เพื่อ ปู่คำย่าทรัพย์จะให้โชคลาภกับผมนี่ ห้อยเก่าเขาเจ้านี่แหละเอาครับผม ตาดีได้ตาได้เสียครับผมตาดีได้ตาร้ายก็เสียเนาะ
ทิมมือ
เก็บไปพิจารณานะครับเนาะทางบ้านเนาะครับเนาะ
เออสาวดำ
เก็บไปพิจารณาเอาเด้อเห็นตัวเองก็เลย
ไม่อันนี้มันทิ้งขยะเดี๋ยวนางจะลบให้บ้าเนี่ยสาวดำดึงมาแล้วแล้วก็ดึงไปอีกแล้วก็ไปลบอีกนั่งก็บอก อย่าอย่าเอาไปลบของเอื้อยมันเดี๋ยวสิไปลบคลิปเอื้อยเดี๋ยวบ่มันมีแต่ขยะขยะจังใดคลิปเอื้อยถ่ายมามื้อนี้สามสี่คลิปแล้วก็ดึงจากนางไปอีกนางเป็นคนขับรถเราก็นั่งข้างๆท่านผู้ชม
เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ ตัวใดนี่ครับนี่เห็นบ่
เราก็ก็เป็นผู้ที่หนึ่งก็สิเครียดให้กันอยู่ล่ะ
เห็นบ่ครับนี่
นางน่ะนางก็บ่ได้เครียดนั่นคือจะขำเรา
เห็นตัวใดเนาะครับเนาะ
สรุปแล้วสี่สี่คลิปของนางเราลบหมด
เห็นตัวใดคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อนี่เห็นตัวใด
ลบของนางหมดเลยบ่ได้จักคลิปนี่นี่คลิป
เห็นบ่นี่ครับ
เนาะ
ที่ปู่คำย่าทรัพย์ครับนี่
ลูกไปเจ๊แดง แต่เป็นลูกไปเจ๊แดงครับ
นี่ครับหาครับผม
ไปน้ำกัน
นี่หาครับ
หมดทายเย็นหมด
นี่หาครับผมนี่ เป็นตาหาตัวเดียวครับผมนี่
จับเจ้ากระจับคนนู้นจะใช้มามัดมือที่คลิปลบของคุณแม่ที่เมิดไปนี่
ครับเนาะ เห็นแต่หาครับนี่ครับ นี่ครับหา หาอันนี้ก็หาครับ
เคยมา เฮาก็อยากมาเนาะค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็สาม
เห็นตัวใดพหัส
เห็น
โอ้สาม
เห็นสามหา
สามห้าบ่
อืมสามหา
ปู่สิทำวัดอีกแล้วนี่เฮามาค่ำบ่ได้กราบเปิดกราบไหว้ปู่ เปิดกราบไหว้ให้เพิ่นอยู่ คุยนำเพิ่นคัน
ถ้าเป็นสามหา
ไปคุยแล้วก็นานได้ออกมาก็เลยบ่
ครับ
สามห้าแม่นบ่
ให้เจ๊แดงเบิ่งครับบัดนี้
เดี๋ยวมาแต่ไกลก็เห็นสามแล้วนี่ เอาลูบแป้งบ่เอาแป้งมาลูบบ่
บ่แล้วรูปแป้งกระเจ้าเก่าเขาเจ้าที่นั่น
โอ้ ว้าว ยัง
แป้งเก่าเขาเจ้าที่นั่น
ยังบ่ลบอยู่เนาะแสดงว่าฝนบ่ทันได้ตก
คือเจ้าเพิ่งมาแม่เขาเจ้าเพิ่งมานี่ครับนี่
บ่ งานบ่
จุดธูปเสี่ยงทายเห็นแล้วบ่ต้นลูกเห็นแล้วบ่ ฮะ
หึ
เห็นแล้วบ่จุดธูปเสี่ยงทายเห็นแล้วบ่
อยู่ไสเห็นแล้ว
นี่แหม่เขาจุดไว้นี่แหม่
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวใดก็เก้าสี่
สามเก้าสี่สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
อืมมันจุดธูปให้มันจุดธูปไว้เหรอ
เขาเจ้าจุดไว้เขาเจ้าก็อยากให้โชคนำกันนั่นนะ
อืมเขาเจ้ามันจุดไว้เนาะครับเนาะ
เห็นงวดก่อนเนาะมาเห็นเห็นเห็นห้า
ห้า ห้ากับหกบ่
เห็นห้ากับหก
ห้ากับหก
เออบัดนี้สี่มาคั่นกลางสมมุติว่าเห็นห้าอยู่จั่งซี้บัดหกอยู่จั่งซี้แม่นบ่บัดนี้ตอนสิเมียนั่นกับเดือนนั้นเห็นสี่อยู่กลางมันออกหกสี่น่ะ แต่งวดนี้สิได้ตัวใด ค่ำปู่สิลง
อืมห้าบ่ ลบบ่
มื้อนี้กี้ลูบใหม่แล้วลูบใหม่เมื่อกี้ย่างเข้ามาก็เห็นรถสามน่ะ บัดนี้ลูบใหม่แล้ว เห็นตัวใด ขอเพิ่นแล้วล่ะ เปิดดวงขอให้เพิ่นมี
บ่เห็นเห็นที่แรกสามห้า ที่แรกสามห้าเนาะครับเนาะเห็นล่ะ นี่ครับผม ปู่กำลังจะทำวัดเย็นครับผม ที่ปู่คำยาทรัพย์นี่ครับ
เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม ไม่เห็น
เฮาบ่ต้องมาขอครับผมว่าเฮามาถึงแล้วครับ เวลาเฮามาถึงปึ๊บแม่นบ่ล่ะเฮาจุดธูปเมื่อกี้ครับ เห็นฮอยเขาเจ้ามาจุดไว้แล้วครับ คนอื่นเนาะเขาเจ้ามาขอก่อนเฮานะ เห็นสามเก้าสี่ครับ
เห็นอยู่บ่มันบ่แตก เป็นหาอยู่แต่ว่าในท้องท้องบ่แตก
นี่ครับ มากับสาวดำเนาะ สาวดำเดือนสกาว แล้วก็มด channel แล้วก็เจ๊แดงครับ
หามองมองออกมาข้างนอกก็เป็นหาแล้ว
มันตัวใดบ่เจ๊แดง
อืม
มันตัวใดบ่
เห็นแล้วหาตัวนี้ลูกแป้งแล้วเลยหาอยู่แป้งเห็นสามแล้วบ่เห็นสามหาแล้ว
แล้วมาส่องมึงใหม่ครับผมนี่ใจน้อเนาะ ขอโชคขอลาภเด้อให้แฟนคลับเด้อทางบ้านถูกได้เลยเด้อปู่ย่าเอ้ย
เป็นเห็นสามตัวชัดๆถูกจังๆก็สิได้เข้ามานี่เด้เนาะแม่แดงเนาะให้เจ๊แดงสามตัวชัดๆเด้อไปซื้อก็สิได้มา
ขอให้โชคดีถูกเลขเด้อเปิดแฟนคลับให้มาเห็นเด้อปู่คำยาทรัพย์เอ้ย
ตัวเลขด้วยกัน
เป็นตัวไหนเนาะพหัส channel
ยังบ่เห็นอยู่
ยังไม่เห็นเลยนะคะ
กำลังส่องอยู่
เจ๊แดงเห็นตัวไหนเนาะ
ยังยังเห็นแต่สามหาที่แรก
เจ๊แดงเห็นแต่สามห้าที่แรก
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวใดคอมเมนต์ได้เลยนะมาลุ้นนำกันเสี่ยงโชคนำกันผู้อยู่ทางบ้านก็เคยถูกในการจ้องในการส่องงวด
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับนี่
งวดที่แรก
นี่ครับผมสามครับผมนี่ครับนี่แปดครับผมนี่สามแปดเนาะนี่ครับผมเห็นแล้วครับสามแปดครับนี่ครับ เห็นบ่ครับทางบ้านครับผมนี่สามแปดครับ ที่ปู่คำย่าทรัพย์นะครับ เก็บไปพิจารณานะครับเนาะเป็นแนวทางเด้อครับเด้อในการเสี่ยงดวงให้ครับ ในการเสี่ยงดวงเนาะนี่ครับ ชัดมากครับผมนี่ครับสามครับผมนี่แปดครับผมนี่สามแปด
ขอโชคขอลาภด้วยนะคะ ปู่คำย่าทรัพย์
นี่เดือนเห็นละเดือน
พหัสเห็นตัวไหนพหัส
สามแปด
พหัสเห็นสามแปดครับท่านผู้ชม
สามแปด นี่เรียกสามเนี่ย นี่สาม นี่แปดครับผมแปดเนาะครับเนาะ สามแปด
เดือนสกาวก็รูปแล้วนะคะ ขอสัดๆเด้องวดบาง งวดเมื่อกี้นี่แม่ แม่ งวดนั้นเฮามาได้หาหกตัวเดียวมันออกอิหยัง
มันออกสี่หก
มันออกสี่หก
บ่แม่นเห็นห้าหกบัดนี้เลขสี่มาคั่นกลางระหว่าง
นี่ครับเนาะ
ตอนสอง
ห้องกับเบิงครับผม เก็บไปพิจารณานะครับเนาะเก็บไปพิจารณาเนาะนี่ สามเก้าสี่ครับผมนี่ สามเก้าสี่ มีคนจุดธูปไว้ก่อนเราแล้วครับก่อนเราจะมาเนาะ จุดธูปเสียงทายเห็นสามตัวครับ ที่ปู่คำย่าทรัพย์เนาะครับ
ตอนหมูหันได้ออกสี่หก
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับ